ไม่ปั๊มเบรกไม่ปั๊มเบรกฮาร์เลย์ ไม่ปั๊มหลัง ฮาร์เลย์มาดูกันว่า เบรกค้าง เบรกค้างเบรกจับไม่ปล่อยภาษาใต้ว่าเบรกขอบเบรกขอบ เบรกขอบมันเกิดอะไรขึ้นเบรกขอบ หลังจากพยายามอยู่ตั้งนานปล้ำแล้วปล้ำอีกยังไม่ออกปล้ำคือความพยายามความพยายามคือการปล้ำภาษาใต้ว่าปล้ำปล้ำ ปล้ำอยู่ตั้งนานไม่ออก ต้องพาไปต้มดูก่อนต้มดูก่อน มันขี้เกลือเยอะขี้เกลือเยอะ ลองดูก่อน ว่าออกไหม ติดไฟแล้วติดไฟแล้วรอน้ำร้อนเดือด ต่อเดี๋ยวมันพลุ่งต่อเดี๋ยวมันพลุ่งภาษาใต้ว่าพลุ่งภาษากลางว่าเดือดภาษาใต้ว่าพลุ่ง รอสักเดียวรอสักเดียวให้มันพลุ่งก่อนพลุ่งก่อน อ่าเริ่มพลุ่งแล้วเริ่มพลุ่งแล้ว น้ำร้อนแล้ว ใส่แม่ปั๊มลงไปใส่แม่ปั๊มลงไป ดูที่เป็นยางเป็นอะไรออกซะก่อนออกซะก่อน แต่เดี๋ยวมันดีเปื่อยแต่เดี๋ยวมันดีเปื่อยไม่ใช่อะไรมันดีเปื่อยซะก่อนอืมไม่ต้องใส่เกลือ ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงรสชาติดู รอสักแป๊บรอสักแป๊บ แต่ค่อยว่ากันอีกที รออีกรออีก ห้านาทีผ่านไปห้านาทีผ่านไป เดือดปุดปุดแล้วเดือดปุดปุดแล้วพลุ่งจังแล้วพลุ่งจังแล้ว ใส่น้ำเย็นก่อนใส่น้ำเย็นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไม่ได้ไม่ใช่อะไรมืออีพอมมืออีพอมใส่น้ำเย็นก่อนแต่ค่อยมาปล้ำกันอีก ปล้ำดูสักทีเหล่าออกอีกไหม ออกมาแล้วออกมาแล้ว ไม่น่าเบรกเลยขอบเบรกขอบ ภาษาใต้ว่าเบรกขอบเบรกขอบ ภาษากลางเบรกเบรกไม่คืนเบรกไม่คืน ออกแล้วหลังจากต้มมาสดสดร้อนร้อน น่าจะกินได้แล้ว ลองชิมดูก่อนลองชิมดูก่อน โอ้ฉาบพอมไปฉาบพอม เนี่ยบางสิ่งบางอย่างการประยุกต์ใช้ครับการประยุกต์ใช้เครื่องมือ อ่าเครื่องมือครับออกมาแป๊บเดียวคิดได้ อ่าดีว่ามันดิดด้วยตาเลย ช่างก๊อฟผู้ช่วยครับช่างก๊อฟ ช่างก๊อฟ ช่างก๊อฟบอกในเทคโนไม่มีทีในเทคโนไม่มีเพราะเขาซื้อเอา <laughs> ไหน หลังหลังจากถอดมากองไว้แล้วถอดมากองไว้แล้วดูดูความสกปรกข้างในครับ สกปรกข้างใน ไม่น่าเบรกได้ขอบเบรกได้ขอบ สองรูนี้ครับสำคัญมากสองรูนี้สำคัญมาก ถ้ามันไหลเข้าไหลออกย้อนไปย้อนมาเกิดรูเล็กตัน ถ้ามันไม่ไม่ไม่ออกครับมันมันไม่ออก เบรกเลยขอบเบรกเลยขอบจำไว้ดีๆนะครับเบรกขอบ เบรกขอบเบรกล็อก ไม่คืนเบรกไม่คืน เดี๋ยวทำความสะอาดและประกอบกลับได้เลยครับผม ครับหลังจาก ไปล้างมาพักใหญ่ๆล้างมาพักใหญ่ๆพักเติบครับพักเติบ พักเติบคือนานใช้เวลานาน ทำความสะอาดเรียบร้อย แต่เราประกอบเราประกอบ เราประกอบได้เลยครับโอลิงยังดีอยู่ ครับ ขอย้ำนะครับขอย้ำสำคัญมากรูเล็กรูเล็ก อย่าให้ตันเด็ดขาดถ้าตัน ถ้าเกิดตันขึ้นมา เบรกไม่จากครับเบรกไม่จากเราเหยียบไปเบรกไม่จากอันตรายนะครับอันตราย รูเล็กครับรูเล็กโอเคนะครับเดี๋ยวประกอบดูเดี๋ยวสักพัก เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวใส่ในรถได้เลย ใส่ในรถได้เลย